เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน เพจพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ชวนติดตามการต้อนรับอดีตสมาชิกพรรคเพื่อไทยคนสำคัญที่เลือกจะกลับบ้านกลับครอบครัวพรรคเพื่อไทยในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ เวลา 10 โมงผ่านทาง Facebook Live และ YouTube พรรคเพื่อไทยโดยมีรายงานว่าการเปิดตัวอดีตสมาชิกคนสำคัญดังกล่าวจะจัดขึ้นที่ร้านหนังสือย่านคลองสานโดยจะมีนางสาวแพทองธารชินวัตรประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแกนนำพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมและให้การต้อนรับทั้งนี้เพจพรรคเพื่อไทยได้ยกวาทะดังที่สมาชิกคนสำคัญดังกล่าวเคยพูดมาบอกใบ้ให้ทราบเลยว่าบุคคลนั้นคือณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำพรรคเพื่อไทยอดีตเลขาธิการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นเองประชาชนจะบอกดินบอกฟ้าว่าคนอย่างข้าก็มีหัวใจเป็นส่วนหนึ่งของบทกวีของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ชื่อเสียงจากดินถึงฟ้า